โห นี่ป้าพาจัดงานอะไรล่ะคะ ของเยอะแยะเลย
ก็วันนี้วันเกิดป้าน่ะสิ อายุครบ60พอดีเลยจัดใหญ่ซะหน่อย
ฉลอง 60 ปีครั้งแรกนี่เอง Happy Birthday นะคะป้า
เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบใจพวกเธอทุกคนมากๆนะจ๊ะ
แล้ววันสำคัญแบบนี้มีอะไรพิเศษมาแจกหรือเปล่าคะ
แน่นอนอยู่แล้ว ระดับร้านพามาดนี่เลย
อุ๊ยกล่องสุ่มนี่ป้า อินเทรนด์จังเลยนะคะ
แล้วข้างในมันมีอะไรเหรอคะป้า บอกได้ไหม
ไม่บอกหรอก ถ้าบอกจะเรียกกล่องสุ่มเหรอ แต่ถ้าเอาไปรับรองคุ้มค่าแน่นอน
วันพิเศษของป้าขนาดนี้ยังต้องให้เสียเงินอีกเหรอคะ จะแจกทั้งทีก็ไม่สุดเนาะ
นั่นสิ ตั้ง99 บาท ฉันไม่กล้าเสี่ยงอะ
แหม ขำๆไง งั้นไหนๆป้าจัดทั้งทีหนูเอาหนึ่งกล่องนะคะ ถือว่าอุดหนุนละกัน
เลือกได้เลยจ้ะ รับรองหนูไม่เสียใจแน่นอน
เฮ้ยมีแต่ขนมที่ฉันชอบกินทั้งนั้นเลยอะ อันนี้ก็ชอบ อันนี้ด้วย เฮ้ย อันนี้หายากมาก เวลาฉันไปซื้อนะหมดตลอด
อุ้ยแบบนี้ฉันก็ว่าคุ้มเหมือนกันนะ รวมๆดูแล้วก็เกินราคาที่ซื้อมาเยอะเลย
อืมงั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มกันไหม
ไปดิแก ช้าหมดเดี๋ยวอดอีก
ไร้สาระ ระวังหมดอายุนะแก
แกไม่ได้ซื้อก็ไม่ต้องพูดเยอะ
แกฉันลุ้นนะว่าจะได้อะไร
หนักนะเนี่ยของฉันอะ
จริงของฉันเบา
ทำไมดูหนักจังอะปิม แล้วทำไมของแกเบาหวิวเลย
ก็ประพาสิแอบกระซิบบอกฉันว่าเขาจะมีรางวัลใหญ่ฉันก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นกล่องที่ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่หนักอ่ะ
มีรางวัลใหญ่ด้วยเหรอ
เอ้า แล้วแกก็ไม่บอก ฉันก็อุตส่าห์หยิบกล่องที่หนักที่สุดมา
ไม่เป็นไรหรอก ไหนไหนไหนฉันอยากรู้แล้วอ่ะ แกะเลยได้ปะ
โอ้ my god นี่ฉันได้ถุงยังชีพเหรอเนี่ย
<laughs> ก็ดีแล้วนี่ อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะ
จริง คราวนี้แกไม่อดตายแล้ว
แล้วของแกอะเปา เปิดสิ
เฮ้ยครีมหมักผม ปกติฉันซื้อได้แค่แบบซองอ่ะ นี่ได้แบบกระปุกเลย
โห แบบนี้แกก็ใช้ได้เป็นเดือนๆเลยอะดิ
โห คุ้มมากเลยอ่ะ เนี่ยแต่ละกล่องมีแต่ราคาเกิน 99 บาททั้งนั้นเลย ฉันอยากสุ่มอีกกล่องนึงจัง
อืม เออ หมวย แล้วแกไม่อยากสุ่มกับเขาบ้างเหรอ แก รางวัลใหญ่ยังไม่ออกนะ ฉันว่าอาจจะยังมีเหลืออยู่ พวกเงินพวกทองอ่ะ
เออ เดี๋ยวฉันไปลองดูก็ได้
แน่ ไหนบอกว่าไม่กล้าเสี่ยงไง
ก็กลับบ้านไปมันคาใจอ่ะ ก็เลยว่าจะลองสุ่มดู
เห็นไหมล่ะ สุ่มไปให้มันจบจบเดี๋ยวกลับบ้านไปก็นอนไม่หลับหรอก
เลือกดีๆนะจ๊ะ มีรางวัลใหญ่อยู่ยังไม่ออกเลย
งั้นหนูขอสุ่มอีกกล่องได้ไหมคะ
No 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 ไม่ได้จ้ะ ได้สิทธิ์แค่คนละกล่อง
โอ้ น่าเสียดายจัง
ไว้ให้คนอื่นเขาบ้างเนาะ
จะมาตัดหน้าฉันทำไม ฉันจะเอากล่องนั้นพอดี
แกเลือกช้า ไปสุ่มกล่องอื่นเลย
กล่องนี้หนักจัง ข้างในมีอะไรอะป้าพา
หนักๆแบบนี้ข้าวสารอาหารแห้งชัวร์
ของในกล่องไม่เหมือนกันหรอกจ้าแต่ของหนูต้องรีบเปิดนะ อย่าหาว่าป้าไม่เตือน
ไปเปิดกันเลยไหมฉันอยากรู้แล้วอะว่าได้อะไร
โห ของสดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
โชคดีจังเลยนุ่น
จริงแค่หมูโลเดียวก็คุ้มแล้วเดี๋ยวนี้หมูแพง
อืมทำกับข้าวได้หลายวันเลยนะ
ฉันดีใจมากเลยอะ เดี๋ยวรีบเอากลับไปให้แม่ก่อนนะ เยอะขนาดเนี้ยกินได้ทั้งบ้านเลย
ถือดีๆนะแก ดีใจด้วยนะ
ใจจ้ะ ไปก่อนนะ
คุ้มมากเลยเนาะ
ฉันไม่ได้อยากได้ของไร้สาระแบบนั้นหรอก
ทำไมอ่ะ แกไม่อยากได้หรอ แต่ของใช้ได้ทุกอย่างเลยนะ
ก็ฉันอยากได้เงินมากกว่า เอางี้ไหมถ้าแกชอบสุ่มมาก ฉันขายต่อ200
ฮะ200เลยเหรอ นี่มันเท่านึงที่ป้าพาขายเลยนะ
นั่นดิ เก็งกำไรไปปะ200อ่ะเอาไปซื้อประพาได้ต้อง2กล่อง
โหดเกินคนเราอ่ะ
ก็แล้วแต่นะ ซื้อได้แค่คนละกล่อง แล้วพวกแกก็ซื้อไปแล้วด้วย ไม่ซื้อก็ช่วยไม่ได้
อ่ะฉันซื้อต่อก็ได้ แต่200ก็คุ้มอยู่นะ ถ้าเทียบกับของที่ป้าพาใส่ไปอ่ะ
ขอบใจจ้ะ ขอให้แกโชคดีนะ
อุ้ม แกไม่น่าไปซื้อต่อจากมันเลย เก็งกำไรเห็นเห็น
เรามาแกะกันเลยดีกว่าไหม
อืม
รางวัลใหญ่คืออะไรเหรอคะป้า
ยินดีด้วยนะ หนูได้รางวัล1,000 บาทจ้ะ
จริงเหรอคะป้า
ยินดีด้วยนะอุ้ม
แกโชคดีมากเลยอ่ะ
อ่ะ นี่จ้ะ
รางวัลใหญ่นั่นมันเป็นของฉันต่างหากไม่ใช่ของเธออุ้ม
แต่แกขายต่อให้ฉันแล้วนะ จะเป็นของแกได้ไงอ่ะ
ตามกฎที่ป้าบอกคนหนึ่งซื้อได้แค่กล่องเดียวแกจะมาซื้อ2กล่องแบบนี้มันผิดกฎ
แต่เขาขายต่อหนูจริงๆนะคะป้า ขายแพงกว่าที่หนูซื้อจากป้าอีก
ใช่ค่ะ พวกหนูสองคนเป็นพยาน
พวกหนูอยู่ในเหตุการณ์ค่ะป้า อุ้มมาซื้อจากหมวยมาแล้ว รางวัลเนี่ยก็ต้องเป็นของอุ้ม
งั้นฉันคืนเงินให้ก็ได้ แล้วแกก็คืนรางวัลมาให้ฉัน
ป้าขายให้คนละกล่องก็จริง แต่เธอก็เอาไปแลกกับเงินแค่200ป้าว่าสิทธิ์เนี่ยควรเป็นของอุ้ม
เอ้า ทำไมป้าตัดสินแบบนี้อ่ะ คอยดูนะ ฉันจะไม่มาซื้อของร้านป้าอีก ป้าจะไม่ได้เงินฉันแม้แต่บาทเดียว
เออ ออกไปเลย มาทวงสิทธิ์อะไรก็ไม่รู้
ชิว
ป้าพาไม่ต้องรู้สึกแย่นะคะ กิจกรรมที่ป้าจัดเนี่ยสนุกมากเลยค่ะ
จริงค่ะป้า ของที่ป้าให้ไปแต่ละอย่างนะ ก็ใช้ได้จริงแถมยังคุ้มค่าอีก
ป้าก็แค่ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
แค่คนคนเดียวที่ทำให้เสียเรื่องอ่ะ ป้าไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราเนี่ยต้องเป็นฝ่ายขอบคุณป้ามากกว่าที่คืนกำไรให้ลูกค้าแบบนี้
ขอบใจทุกคนมากนะ ที่เข้าใจเจตนาของป้า
ไม่ต้องขอบคุณเลยค่ะป้า รอบหน้าเอาอีกไหมคะ จัดยังไงดี
แต่รอบหน้าเนี่ยหนูขอเป็นสอยดาวนะคะ ขอแบบไม่จำกัดสิทธิ์
ได้สิ ปีหน้าค่อยจัดใหม่เนาะ
วันนี้ไม่ได้มีแค่ป้านะคะ ที่ให้กล่องสุ่มพวกเรา พวกเราก็มีกล่องสุ่มให้ป้าเหมือนกันค่ะ Happy Birthday นะคะป้าพา
มีความสุขมากๆนะคะป้าเฮงๆรวยๆค่ะ
ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ใจทุกคนมากเลยนะ ปีนี้ป้ามีความสุขที่สุดเลย
มาค่ะป้าพาจุดเทียนดีกว่าป้าพาจะได้อธิษฐานด้วย